สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาติดตาม ผลการฉีด จุลินทรีย์ไฮโกรนะคะตัวซองสีส้มนะคะ หลังจากที่เราฉีดไปแล้ว 20 วันนะคะ เราจะมาดู ว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราเดินลงมาในทุ่งนานะคะ นี่ เพราะว่า เรายังไม่ปล่อยน้ำเข้านานะคะ เพราะว่าเรากำลังจะทำ เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะคะ เพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยนะคะ แตกกอ แล้วก็ให้แข็งแรงต้นข้าวแข็งแรงก่อนนะคะ เราถึงจะเอาน้ำลงนะคะ ปล่อยน้ำเข้ามา อันนี้คือ ต้นข้าวนะคะ ที่กำลังแตกกอนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ บริเวณนี้จะเขียวงามมากเลยค่ะ นี่บริเวณ เราสามารถเดินลงมาในนาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีน้ำ
เนี่ยมาดูตรงเป็นเกลือนี่แม่มันยัง
ตรงนี้กำลังถอนหญ้านะคะ เพราะว่าต้นหญ้ามันขึ้นมา
เกลือขึ้น เกลือขึ้นขาวแล้ว
บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นดินเค็มเนาะใช่ไหม
เห็นไหมสีขาว
อ๋อ แต่
แต่ข้าวก็
น้องต้นข้าวก็ขึ้นได้เนาะแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังถอนหญ้าออก หญ้าก็มีบ้างประปราย ฉีดไปแล้ว 20 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเข้านะคะ เอาน้ำเข้ามา แล้วถึงจะฉีดตัวจุลินทรีย์ในอีกหนึ่งรอบนะคะ
โอ้แต่กอดีแล้วเนี่ย
แล้วก่อนจะได้เกี่ยวเนี่ย คิดว่าก็จะอีกรอบหนึ่ง ก็แสดงว่าเราจะต้องฉีดไปอีก2รอบนะคะ ก่อนจะได้เกี่ยวเนาะ เนี่ยค่ะ นี่สามารถเดินลงมาได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกนะคะ บริเวณไหนที่มีต้นหญ้านะคะ เราก็ ลงมาจัดการได้ง่าย
ข้าวนี่ไม่ปลายเหลืองเลย
เป็นไงบ้าง หลังจากที่ฉีดไปแล้วค่ะ เป็นที่พอใจไหมคะ อ่ะพ่อ มีด อันนั้นมันคือข้าวหรือหญ้านั่นน่ะ
นะ
ที่พ่อจับอยู่นั่นน่ะ
อันนั้นมันนี่เหรอ
ใช่
นี่คือหญ้า พันธุ์เนี้ยมันโอ้
เฮ้ย <laughs> มันไปแล้วเนี่ยอ่ะ มันไม่มีเกี่ยว ไม่ได้เอาเกี่ยวติดมือมาด้วย จะได้ใช้เกี่ยวตัดได้
ลากอ่ะเนี่ยได้ ไม่ไหว
จัดการได้ง่าย วัชพืชของเรา ไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกเนี่ย เดินลงมาได้เลย เนี่ย อันนี้คืออยู่กลางทุ่งนานะคะ ไปได้ ไปให้สุด <laughs> ไปได้อีก ไปได้อีก อันนี้คือรอยอะไรอะ น่าจะนกนะ สนุกสนานเลยค่ะน้องนก นกหรือหนูไม่แน่ใจ หนูไหมพ่อ
นะ
เนี่ยน่าจะเป็น เหมือนเท้าหนูนะเนี่ยเนาะ
แมน
นี่ แต่ก็มี
โอ้เหลือ ลงมากินเขา
มันจะมีเป็นบางจุดนะคะ ที่หนูนะคะ มันจะลงมากัดต้นข้าว เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาน้ำลงมา ก็จะแบบว่า เป็นที่วิ่งเล่นของน้องสนุกสนานมาก <laughs> นี่บรรยากาศโดยรอบ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นจากที่แบบว่า เมื่อก่อนนะคะ บริเวณนี้นะคะ นี่ตรงที่บริเวณที่ปลายนิ้วชี้อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบว่า ข้าวมันก็จะยังไม่ได้ปุ๋ยนะคะ มันก็จะเหลือง จะเป็นเขียวแบบเหลืองเลยอะค่ะ แบบแตกต่างมาก เดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อนที่เราจะทำการฉีดพ่นนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่บริเวณตรงนี้เหมือนกันค่ะ ตรงปลายนิ้วเนี่ยค่ะ ตรงปลายนิ้วชี้นี่นะคะ ก็จะเหลืองเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้คือแบบว่าสีเดียวกันหมดแล้ว คือเขียว เขียวแบบ เขียวทุกที่อ่ะ เขียวแบบว่าเขียวสีเดียวกันหมดเลย ไม่รู้จะพูดยังไง ตอนนี้คือกำจัดต้นหญ้าก่อน อันนี้แบบเป็นที่พอใจนะคะ ใช้จุลินทรีย์อัลตราจุลินทรีย์ไบโอเนี่ยนะคะ ไบโอพาร์ทนะคะ ฉีดไปแค่รอบเดียว นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจมาก พื้นที่ตรงนี้นะคะ ประมาณ4ไร่นะคะ แล้วก็มีอีกแปลงตรงนู้นไกลๆนะคะ ตรงนู้นเลยตรงปลายนิ้วชี้ตรงนู้นนะคะ อีก3ไร่นะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น7ไร่นะคะ เราใช้ตัว อัลตราซอยไฮโกรพัทเนี่ยนะคะ 1ซองค่ะ 1ซองนะคะ พื้นที่7ไร่นะคะ เราทำการฉีดพ่นไปนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะทำการเดี๋ยวก็จะเอาน้ำลงปล่อยน้ำลงมาในนาข้าวนะคะ เพื่อให้ ข้าวเนี่ยค่ะ ได้น้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแตกกอไปบ้างแล้ว เนาะก็น่าจะพอ เอาน้ำลงได้แล้วเนาะ
เอาน้ำลงได้แล้ว
เอาน้ำลงได้แล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ไม่ไหว พร้อมที่จะให้มัน
ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวหนูจะมากินหมด <laughs> หนูจะมากินหมด กัดต้นข้าว เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ
โอ้ยเอาหญ้าออกก่อนเดี๋ยว บ่ฟ้าวดอก
เดี๋ยวเราก็ จะ มา ถ่ายคลิปนะคะ ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าหลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วนะคะ ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เป็นที่น่าพอใจไหม จนถึง นู่นนะคะ เก็บเกี่ยวกันเลยทีเดียวว่า ข้าวที่ได้ออกมานะคะ จะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะคะ ให้ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ